แล้วรู้สึกว่าเที่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้รู้สึกผ่อนคลายจังเลยนี่อาจารย์นี่เป็นคำตอบของเขานะเป็นคำตอบของเขาที่เขาได้จากการเที่ยวเขาศาลานะคะตอนนี้เวลาแหล่งท่องเที่ยวให้อาจารย์ใส่แหล่งท่องเที่ยวลงไปว่าหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวอะไรใส่ลงไปรอยพระพุทธบาทเนี่ยใส่ลงไปใส่ลงมาเลยประวัติรอยพระพุทธบาทใส่ลงมาเลยแล้วก็ภาพที่เท่าไหร่ รอยพระพุทธบาทจำลอง แล้วก็บรรยายมาเลยค่ะอาจารย์ว่ารอยพระพุทธบาทเนี่ยสร้างตั้งแต่พศไหนมีข้อมูลไหมถ้ามีข้อมูลโปรดนำแหล่งข้อมูลที่อ้างอิงมาด้วยว่าเอามาจากหนังสือเล่มไหนเอามาจากเอกสารเล่มไหนใส่ลงไปในบรรณานุกรมด้วยแล้วก็ใส่ลงมาในเนื้อเนื้อความนี้ถ้าอ้างอิงไม่เป็นให้ใส่เป็นวงเล็บแล้วใส่แบบอ้างอิงมาทั้งหมดในวงเล็บนั้นแล้วโยมจะคีย์ระบบให้แล้วจะปรับให้แล้วก็จะเอาไปไว้ในเอกสารบรรณานุกรมให้เรานะคะแล้วจากการสัมภาษณ์เป็นยังไงนะคะเห็นไหมเริ่มต้นจากการศึกษาสอบถามชาวบ้านในพื้นที่นะได้รวบรวมเรียบเรียงวิจัยสมัยที่เป็นสามเณรจากคนเนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นพระนะแล้วโอ้คนศึกษาเนี่ยเขาเป็นพระตั้งแต่สมัยเขาเป็นสามเณรเขาอยู่วัดเขาศาลาแล้วเขาถามสมัยนั้นสมัยนั้นสมัยนั้นนะคะอ่า นะคะอันเนี้ยผาภู ศาลาใส่ภาพนี้ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ลงไปว่ามันมีลักษณะยังไงแบบไหนแบบไหนแบบไหนนะคะอ่า แล้วก็ศาลเจ้าแม่เกษณีใส่ลงไปแล้วก็บรรยายว่าเจ้าแม่เกษณีนี่สร้างขึ้นตั้งแต่พศไหนใครเป็นคนสร้างด้วยงบประมาณเท่าไหร่เขามีความเชื่อยังไงแล้วก็ลงท้ายด้วย ว่า ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญของเขาศาลา เวลาเราเขียนบทความอย่าไปเขียนความแย้ง ให้จำไว้เสมอว่าถ้าอาจารย์จะศึกษาเรื่องแหล่งท่องเที่ยวให้พูดว่าศาลเจ้าแม่เกษณีเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญของเขาศาลาแต่อย่าไปเขียนแย้งเขียนแย้งเหมือนตัวสีเหลืองตัวนี้นะคะที่โยมอาจารย์อ่านดูก็เคยได้ยินเสียงอยู่บ้างหากแต่กลับคิดว่าน่าจะดังมาจากแถบทางศูนย์อพยพของชาวกัมพูชามากกว่า ประโยคนี้เรียกว่าความแย้งมันแย้งแบบไหนท่านเขียนมาทั้งหมดนะคนเขาเชื่อว่าสิบห้าค่ำเขาได้ยินดนตรีปี่พาทย์ หลวงพ่อเยื้อนก็เคยได้ยินคนคนอื่นก็เคยได้ยินสิบคนเขาบอกว่าเคยได้ยินแต่อาจารย์จะเอาความคิดของตัวเองคนเดียวไปบอกและคาดคะเนว่ามันน่าจะดังมาจากนู้นจากนี้ไม่ได้เพราะมันจะไปลบกับข้อมูลเดิม เข้าใจไหมคะอาจารย์ ฉะนั้นถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความแย้งในประโยคนั้นต้องลบออก ต้องลบออกแล้วเขียนว่า นะคะตามที่เคยได้ยินจากชาวบ้านได้กล่าวว่าจุดที่สร้างเจ้าแม่เกษณีนี้ทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญมักได้ยินเสียงมโหรีปี่พาทย์หรือมโหระทึกตามโอกาสจากการเรียบเรียงหรือเฝ้าสังเกตผู้ศึกษาได้สังเกตการว่าในทุกวันสำคัญมักมีชุมชนชาวบ้านที่มีความเชื่อต่อเจ้าแม่เกษณีมักจะขึ้นมาประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อ อันได้แก่มาขอโชคมาแก้บนมาบนบานหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นปรากฏการณ์ว่าเขาเชื่อว่าเจ้าแม่เกษณีมีความศักดิ์สิทธิ์ นะอันนี้เป็นความเห็นของผู้ศึกษา ลักษณะเช่นนี้นะคะแล้วใส่มาด้วยว่าสัมภาษณ์ใครนะคะประโยคนี้แล้วก็ภาคที่เจ็ดอริยเจดีย์ก็ใส่ว่าเจดีย์นี้สร้างมาตั้งแต่พศไหนใครเป็นคนสร้างงบประมาณเท่าไหร่ และพื้นที่ของอริยเจดีย์เนี่ยพื้นที่เดิมเป็นยังไงอาจารย์ พื้นที่เดิมมันเป็นวัดเก่าแก่นะสมัยที่โยมอาจารย์ดรย